ถึงแล้วครับ ปากทางเข้ากิ่วคั่งแคมป์วิวนะครับอำเภอแม่แจ่ม ตอนนี้5:57นะครับ อีก3 นาที จะ6 โมงนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นกันดีกว่าครับ ว่า <laughs> ทางเป็นไงครับ ดึกแล้วครับ เวลามืดแล้วมันดู น่ากลัว นะครับ เวลาอยู่บนดอย เดี๋ยวดูทางเข้ากันครับ จากแมปที่ผมดูไว้จากปากทางนี่ประมาณ3 กิโลนะครับ3-4 กิโลได้นะครับ แต่ต้องบอกว่ามันน่าจะเป็นกิโลแมวอะครับ กิโลของ ชาวดอยชาวเขากันนะครับ โอ้ ไปดูกันครับ เดี๋ยวผมจะขับไปจนถึงปล่อยคลิปยาวๆไปจนถึง ที่พักเลยนะครับ อุ้ย มีเจ้าถุยด้วยฮัลโหลเล่นน้ำสบายเลย เอาเรื่องเลยนะ โอ้ อยู่ยามเย็นครับ ไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะ กล้อง action cam เนี่ย แสงน้อยๆเนี่ยมันเอาไปอยู่ อยู่ทางมีป้ายบอกด้วย ตรงไปอย่างเดียว ก็มีป้ายบอกเป็นระยะระยะนะครับ ยางแตกมาทำไงล่ะ เป็นคอนกรีตนะครับ ช่วงนี้เป็นคอนกรีตเนื่องจาก น่าจะเป็นเนินชันนะฮะ ก็เลยเป็นคอนกรีต อ๋อ นี่น่าจะเป็นที่เลี้ยง ห่านนะฮะ เพียบเลย โอ้ยไกลจัด โอ้มืดแล้วครับ มีทางบอกว่าให้ไปตรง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 เกือบหลงทางแล้วเนี่ยมืดแล้วด้วย น่าจะเป็นเวิร์ก มันมีที่พัก มีสัตว์ มีสัตว์ ว่าผมปิด traction control ดีกว่า แล้วก็หลังรถเราเนี่ยก็มีปี๊บ บรรทุกของมาด้วย โอเค ถึงแล้ว กิ่งคังวิว นู่นนะครับ แล้วก็มี ทางลัดไปสิงคโปร์ด้วย สิงคโปร์ทางไหนเนาะ โอเค เดี๋ยว เข้าไปข้างใน มันจะมีทางเข้าได้ อ๋อทางให้รถเข้าได้ด้วย สะบัดไม่สะบัด สวัสดีครับ โอ้ อากาศดีฮะ
อากาศดี
โอ้ยได้นั่งผิงไฟปกติอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
เย็นกับปอพุงมันสูงแน่
ช่วงค่ำๆฮะ
20เพราะว่าช่วงแรงๆนี่ลมบัดได้เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะมันบ่ค่อยหมอกบ่ค่อยสวยเป็นหมอกตืบหมอกนี้
อ๋อ
มันเย็นๆ
ตอนนี้ประมาณ27อะฮะตอนกลางคืนน่าจะหนาว ก็ที่นี่นะครับมีน้ำเปล่า มีมาม่ามีโจ๊กมีถ่านมีทิชชู่มีแก้วพลาสติกมีตะเกียบ มีซองโอวัลตินมียากันยุงด้วย นะครับถ้าใครไม่ได้เตรียมมานะครับมี ปิ้งย่าง
ตอนเช้า
มาม่าหมูกระทะแต่อาจจะต้องแจ้งมาล่วงหน้าก่อนนะครับ
เช้าก็ออกไปตั้ง นะ
สวัสดีครับ โอ้วิวสุดว้าวนะครับตอนนี้อยู่ที่
<laughs>
กิ่วคั่งวิวแคมป์ใช่ไหมครับ
แม่นแม่น
อ่านว่า
แคมปิ้ง
กิ่วคั่งวิวแคมป์นะครับไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ
เข้าวิวแคมปิ้ง
แคมปิ้งนะครับกิ่งข้างวิวแคมปิ้ง
แม่นแม่น
นะครับที่แม่แจ่มอำเภอแม่แจ่มนะครับจังหวัด Chiang Mai
วิวสวย
นะครับเพิ่งขึ้นมาถึงตอนนี้ก็6 โมงนิดๆนะครับเดี๋ยวจะลง เต็นท์ตรงนี้เลย นี่เต็นท์น้อยเหลืองตรงนี้เลยนะครับ วิวสุดยอดฮะ วันนี้มาก็เหมาลานเลยครับ ต้องบอกว่าเหมาลานเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นวันหยุดท่องเที่ยวแต่อย่างใดนะฮะที่นี่ก็มี เป็นกระโจมนะครับ กระโจมให้เช่าฮะกระโจมนี่มีกี่หลังอะครับลุงครับ
ห้าหลังห้าหลัง
กระโจมมี5หลังใช่ไหมครับ หลังเท่าไหร่ครับ
450
หลังละ 450 นะครับมีกระโจม
450
ห้องน้ำก็มีอยู่ประมาณ
ห้องน้ำแถม
3-4 ห้องนะครับ
สามสี่
ห้องน้ำแยกชายหญิงเลยนะครับ
แยกชายหญิง
3-4 ห้องลานกลางเต็นท์ก็
รวม
ลานกลางเต็นท์นี่มีประมาณโอ้โห10กว่าหลังได้นะครับ
โอ้ชิดกว่าหลังปูนแหม
มีฝั่งนู้นด้วยนะฮะ
โอ้ฝั่งนู้นแหมแม่นหมด
เต็นท์นี้ถ้ามานี่คิดเป็นหัวหรือคิดเป็นคนฮะ
เต็นแต่ 150 จะ
อ๋อเต็นท์เป็นหลังใช่ไหม
หลังแค่กับ หัว 150จะกลางดินกัน150
อ๋อ ถ้าเป็น
ตาแปลงตาปาดรูปไม่นอนแหมล้านหนึ่งรูปไม่กลางแล้วเป็นเจ้าประเทศพวกรูปเนี้ย
ค่ะ อ๋อเป็น150นะครับ ถ้าเป็นเต็นท์นะครับ ก็สามารถมีทั้งลานที่เป็นลานไม้ไผ่แบบนั้นนะฮะ
เป็น
แล้วก็ที่เป็นลานดินตรงนี้เนี่ย ลานดินตรงนี้เนี่ยก็กางได้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ กางได้ นะครับ เดี๋ยวผมเอาเต็นท์ลงก่อน หนึ่งหลัง ตรงนี้เอาไว้ถ่ายรูปตอนเช้าจะ สวยๆวิวว้าวๆนะครับเผื่อโชคดีเห็นหมอกนะครับ เพราะว่าดูในเพจมานี่ก็ หมอกเยอะอยู่แต่ถามลุงแล้วลุงบอกว่าแล้วแต่วันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อธรรมชาติเลือกเรานะครับ เราไม่สามารถเลือกธรรมชาติได้นะครับ เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยครับครับ 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ ตอนนี้ ข้างบนดวงดาวเยอะมากนะครับ แต่เจ้า Action Cam เนี่ยมันไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้ เดี๋ยวเรามา ทดลองถ่ายภาพ ดาวกับใช้แบบแสงน้อยๆนะครับ ด้วยกล้อง iPhone ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปตั้งค่าดู นี่ ตอนนี้เซตแล้วครับ รถนะครับ มี prop เป็นรถ กล่องเก้าอี้นะครับ แล้วก็เต็นท์นะครับ เราจะใช้ compose ประมาณนี้ นะครับ แล้วผมแต่ในเต็นท์เนี่ยผมได้ใส่แสงไฟไว้นะครับ เป็นไฟฉาย แล้วผมก็จะนั่งแอ๊กแอ๊กอยู่ตรงเก้าอี้ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่า มันจะภาพออกประมาณไหนนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าหญ้ามันเยอะไปนะครับ เราต้องการดวงดาวเราปรับกล้องก่อน ประมาณนี้เพื่อให้ดูว่ามันจะเห็นดาวประมาณไหน เราก็มาดูภาพที่มันได้ เฮ้ย โอ้โหดูดาว ดูแสงนะครับแสงที่มันออกมาจากภูเขานะครับนี่เป็น มี foreground นะครับ foreground 1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็มี layer ที่เป็นภูเขาแล้วก็ฉากหลังก็คือดวงดาว เดี๋ยวจะมาลองตั้งค่าดูนะครับแล้วมาดูว่าภาพที่ได้มันจะเป็นยังไงนะครับเซตเดิมที่เราตั้งนะครับ มาดูภาพที่เห็นกันนะครับ ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานพร้อมกันครับ เย็ดโด โหอย่างเอาอ่ะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อนำไปใช้กันนะครับ แล้ว เจอกันตอนเช้าเดี๋ยวเอาโดรนมาบินฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับต้องบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิ22องศานะครับผมรู้สึกว่ามัน กำลังพอดีพอดีนะครับไม่หนาวจนเกินไป เพื่อความสบายตัวนะครับแล้วก็สุขภาวะของร่างกายครับเราควรที่จะไป อาบน้ำกันก่อนนอนนะครับ3ห้องนะครับคุณลุงบอก ก็จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับนี่ชายหญิง หนาวจัด <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวมาอาบน้ำ ไปดูห้องน้ำหน่อยมีอะไรบ้าง โอเค ส้วมเป็นชักโครกนะครับแล้วก็ มีน้ำแยกบอกว่าอันนี้เป็นใช้อาบนะครับเป็นถังใหญ่ตัวนี้เป็นก็เป็นใช้ชำระแล้วก็มีถังสำรอง นะครับ โอเคห้ามสูบบุหรี่ในห้องน้ำด้วยเราไม่สูบอยู่แล้วนะครับ ตืด มีที่วางด้วยมีที่แขวนผ้าไหม โอเคแล้วเดี๋ยว อาบน้ำก่อนครับแล้วเจอกันครับ8 โมงเช้านะครับหมอก <laughs> ยังฟุ้งอยู่เลยฮะ นี่ก็ตื่นมาดูหมอกตั้งแต่ เช้ารอให้มันหมอกมันลอยต่ำก็ไม่ลอยนะครับ ก็ยังฟุ้งอยู่นะครับน้ำค้าง ดูนะ น้ำค้างเยอะจัดโอ้โหรถนี่เปียกเลยเพราะว่ามันอยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ในสายหมอกนะครับ น้ำค้าง ท่วมรถก็เดี๋ยวอาจจะรออีก แป๊บหนึ่งนะครับว่าเดี๋ยวหมอกดูว่าหมอกมันจะลงหรือเปล่า แล้วค่อย เก็บของนะครับแล้วก็ มูฟต่อ นะครับ กิ่วคั่งวิวแคมป์นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ20 กว่าองศานะ22ก็ เดี๋ยวลุงบอกว่าถ้าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันอาจจะได้เห็นหมอกเดี๋ยวผมจะลองบินโดรนดูว่าจะมองเห็น อะไรหรือเปล่า ครับ มา โดรน แบตก็จะหมดนะฮะ เดี๋ยว วิ่ง ข้าวต้มนะครับ ก็สั่งเสริมจากที่พักนะครับ จะได้หาอะไรกินง่ายๆนะครับโหหน้ายังบวมอยู่เลย เราไปกินนะครับเป็นไข่ต้มกับ <coughs> โอ้ เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็9 โมงหน่อยๆนะครับโชคดีมี ต้นไม้ตรงเต็นท์ที่ผมกางนี่มันบังแดดอยู่พอดีนะครับ ก็เลย เย็นๆอุ่นๆนะครับ ก็เดี๋ยว อาบน้ำแล้วเดินทางต่อเลยนะครับสำหรับที่นี่ก็ กิ่วคั่งวิวนะครับ บรรยากาศดีครับก็เดินทาง ถือว่าสะดวกนะครับ ตอนที่ผมมาหน้าหนาวเนี่ยถือว่าเดินทางสะดวกเลยนะห่างจากอำเภอแม่แจ่มประมาณ 15 กิโลนะครับ ยังไงที่นี่ ถ้าจะเข้ามาก็แนะนำให้ซื้อ อาหารเครื่องดื่มนะครับ ของจำเป็นจากที่ตัวอำเภอแม่แจ่มก่อนแล้วค่อยขึ้นมานะครับ การเดินทาง ไม่ยากนะครับ ถ้ามาทางฮอด ก็ได้หรือจะขึ้นมาทางดอยอินทนนท์ก็ได้นะครับ จากตัวเมือง Chiang Mai ขึ้นมาทางดอยอินทนนท์ด่านที่2นะครับด่านเสียเงินที่2แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอแม่แจ่ม ประมาณ 30 กิโลนะครับ แล้วก็เข้าตัวแม่แจ่มซื้อของแล้วก็เข้ามาที่นี่นะครับ เดี๋ยวยังไง วันนี้จะไปไหนต่อนะครับ ก็ติดตามด้วยนะครับ เจอกันครับ